วิธีปักตะกร้า TikTok Shop เงินแสนทำยังไง เดี๋ยวมาดูกัน สอนแบบจับมือทำเลยทุกคน ตามมาตามมา แต่ก่อนอื่นนะอย่าลืมบันทึกคลิปไว้ดูก่อนนะ เพราะกลัวว่าคลิปมันจะหาย เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่มีไว้ดูวันหลัง กดบันทึกไว้ดูล่ะทุกคนเข้ามาเลย พอเข้ามาแล้วนะครับ มาที่ตรง TikTok Shop เลยนะครับ หน้า TikTok Shop ของเราเลย นี่คือสินค้าที่เราจะเตรียมไว้ขายนะครับ ก็คือหนังสือนั่นเองเถ้าแก่จะทำให้ดูเลยนะครับ ตามทีละขั้นตอนให้เพื่อนๆดูตามได้เลย นี่ครับขั้นตอนที่ 1 เราต้องเพิ่มหนังสือเข้ามาก่อนนะครับ ตามขั้นตอนเลย ด้วยการไปเลือกสินค้าที่ร้านรีวิวดี มีรีวิวเยอะ มีดาวเยอะ ดูแล้วคอมเมนต์เพื่อนไม่มีใครด่า ดูแล้วคอมเมนต์เพื่อนๆที่มาให้รีวิว ดาวดี ดูแล้วบรรยากาศดี เราควรจะเลือกร้านนั้นครับ ให้นึกถึงหัวอกลูกค้า เวลาที่เขาจะกดไปซื้อสินค้าร้านใครก็แล้วแต่ เขาจะกดเลือกดูเลือกซื้อจากร้านที่มีคอมเมนต์ดีๆอย่างนั้นแหละครับ รีวิวดีๆแบบนั้นแหละครับเพิ่มสินค้าเข้ามาในร้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราเพิ่มสินค้าเข้ามาในหน้าช่องของเถ้าแก่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเรามาถ่ายคลิปสดๆกันครับ ขั้นตอนการถ่ายคลิปสดๆก็คือนี่เลยครับ คุณจะต้องเข้าใจว่าหนังสือหรือสินค้าที่เราจะรีวิวเนี่ย คนที่เขาอยากจะซื้อเนี่ยเขามีปัญหาอะไร เขาควรจะรู้อะไรจากหนังสือเล่มนี้ และเขาควรจะเห็นอะไร และเขาควรจะฟังอะไรจากสิ่งที่เราพูดอยู่ในคลิปนี้ เพื่อป้ายยาเขาทำให้ไปแก้ pain point ของเขา แก้ปัญหาให้กับเขา เขาจะได้ตัดสินใจซื้อสินค้าเราอย่างง่ายได้นั่นเองนะครับ สังเกตที่คลิปดูเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมบอกเขา CTA กดที่ตะกร้าด้านซ้ายมือเรียบร้อยตะกร้าเหลืองด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอของเรา หลังจากที่เราถ่ายคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาที่หน้าช่อง TikTok ของเราครับทุกคน หลังจากนั้นกดที่ลงคลิปวิดีโอเลยครับเถ้าแก่จะลงให้ดูนะครับ เลือกตรงนี้เลยนะครับตามรูป และเราก็ไปค้นหาคลิปวิดีโอที่เราต้องการครับ เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการลงเรียบร้อยแล้ว กดดาวน์โหลดลงใน TikTok เลยครับผม หลังจากนั้นคลิปเราเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการตัดต่อคลิปวิดีโอภายในแพลตฟอร์ม TikTok หรือจะลงที่ CapCut ก็ได้นะครับ เอาที่เราถนัดเลยครับผม เราจะตัดสั้นตัดยาวถ้าคลิปมันยาวเกินไปเราก็เร่ง speed เอาที่เพื่อนสบายใจนะครับ ดูแล้วว่าคนไม่น่ารำคาญแต่สำคัญที่สุดคลิปต้องสั้นได้ใจความและทำให้มันรวดเร็วนะครับ 15 วินะครับ 30 วิ 40 วิ 1 นาที แล้วก็หน้าปกครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเห็นไหมครับ ความลับทำไมเถ้าแก่พิมพ์ว่าความลับ ความลับก็คือทำให้คนสงสัยนั่นเอง เป็นกุศโลบายที่บอกไว้ว่าเฮ้ยนี่มันคือความลับทำให้คนอยากกดเข้ามาดูนะครับ แล้วก็ต้องใส่รายละเอียดคลิปนะครับ หัวข้อคลิป จะต้องดึงดูดผู้คน เอาที่เพื่อนคิดกันตัวเองเลยครับว่าจะใช้หัวข้อแบบไหนดี ที่จะหยุดนิ้วคนอ่านหัวข้อแล้วอยากดู ส่วนใหญ่แล้วหนังสือแบบนี้หรือสินค้าที่เราจะต้องรู้นะครับว่ากลุ่มลูกค้าเราคือใคร เราเขียนคอนเทนต์ไปหากลุ่มคนพวกนั้นแหละครับ ใส่แฮชแท็กนะครับ ใส่แฮชแท็กในสิ่งที่เราคิดว่ามันมีประโยชน์ตรงกับสินค้าของเรา อาจจะเป็น TikTok Shop Creator นะครับที่เป็นหลักๆเลย TikTok Uni รีวิวหนังสือ แล้วก็ Personal Branding ของเราอย่างเถ้าแก่ก็ชื่อเถ้าแก่คลองถมนะครับ ส่วนเพื่อนๆก็ชื่อของเพื่อนเองอย่าขาด เพราะว่าเวลาคน search หาชื่อเรา เขาก็จะเจอเราครับ นี่คือความลับที่เถ้าแก่แบ่งปันให้นะครับ หลังจากนั้นไปกดที่ไหนครับ ใส่พื้นที่แล้วก็เพิ่มลิงก์เลยครับ เราจะไปเพิ่มตะกร้าเหลืองกันแล้ว ไปเพิ่มตะกร้าเหลืองกัน หลังจากนั้นครับเรามาดูเมื่อเรากดเพิ่มตะกร้าเหลืองนะครับ ให้เราไปที่สินค้าของเราที่เรา add ไว้ในร้านเราแล้วก็กดเพิ่มตามขั้นตอนนี้เลยครับ พอเพิ่มได้แล้วตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ให้เราตั้งชื่อ หรือเทคนิคง่ายๆเลยคือ บางคนเขางงครับ ก็บอกเขาเลยว่ากดซื้อตรงนี้แหละครับ เมื่อเรากดซื้อตรงนี้กดเพิ่มเรียบร้อยแล้ว มันจะมาอยู่ที่คลิปเราอย่างนี้แหละครับผม เห็นไหมครับอยู่ที่ตะกร้า TikTok Shop เหลืองๆแล้วอยู่ซ้ายมือจอล่างของคลิปเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดหัวใจเอาไว้ ถ้าติดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์สอบถามเถ้าแก่ไว้ อย่าลืมอีกครั้งนะครับ กดบันทึกคลิปนี้ไว้ดูเพราะเถ้าแก่สอนละเอียดมากจากมือทำเพื่อนๆเลยให้เพื่อนๆทำตามได้ และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ